แม้กระทั่งสัตว์ที่เราเลี้ยง เอเมน และทรงเพิ่มพูนทุกสิ่งที่เรามีอวยพรด้านการเงินให้กับเราด้วย และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นแล้วโดยพระคริสต์ และพระพรนี้ไม่ได้เริ่มต้นนะครับ บางคนบอก อ่า บางคนบอกแต่นี่สำหรับคนยิว แต่นี่สำหรับ อ่า พันธสัญญาเดิม น้องครับ อ่า บางคนบอกแต่นี่สำหรับคนที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ ปัญหาก็คือว่าพระพรนี้มันไม่ได้เป็นพระพรที่มาถึงวันนี้เป็นวันแรก พระเจ้าได้ตรัสกับใครบางคนประมาณ ห้าร้อย ปีก่อนที่พระองค์จะตรัสในเฉลยธรรมบัญญัติ พระองค์ตรัสกับคนที่ชื่ออับรามตั้งแต่เขายังอยู่ในบ้านเกิดของเขา เจ้าจงออกไป แล้วเราจะอวยพรเจ้า เราจะทำให้ชื่อเสียงของเจ้า เลื่องลือออกไป แล้วเราจะทำให้เจ้าเป็นพระพรแก่ผู้อื่น และเราเห็นชีวิตของอับราฮัม ท่านได้รับการปกป้องคุ้มครองจากเรื่องร้ายๆ แม้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น ท่านได้รับการปกป้องและช่วยกู้ออกมา เอเมน และท่านได้รับพระพรทางด้านสุขภาพ ท่านมีอายุยืนยาวจนกระทั่งเป็นร้อยปี แล้วท่านเป็นคนที่มั่งมีที่สุดในแผ่นดิน แล้วพระพรทางอับราฮัมนี่แหละ พระเจ้าได้ให้มาถึงคนต่างชาติ มีใครทราบบ้างว่าเราได้รับพระพรเดียวกันกับอับราฮัม เพียงแต่ว่าเราไม่มีเหมือนเขาเพราะเราไม่เชื่ออย่างที่เขาเชื่อ อับราฮัมเชื่อจนกระทั่งก้าวออกมา แต่เราเคยเชื่อถึงกระทั่งก้าวออกมาเพื่อพระเจ้าไหม เราแค่เชื่อลับๆ ถูกไหม เราไม่เชื่อถึงขนาดทิ้งทุกอย่างแล้วตามพระเจ้า เราเห็นได้ในชีวิตของท่าน นั่นคือพระพรเดียวกันที่เราได้รับในวันนี้ และเราได้มากกว่านั้นอีก เพราะว่านอกจากเราได้พระพรทางอับราฮัม เรายังได้พระวิญญาณของพระเจ้า ในสมัยอับราฮัมนั้น พระวิญญาณของพระเจ้าไม่ได้ประทับภายในมนุษย์ เอเมน แต่ในวันนี้เราได้รับพระพรทางอับราฮัมแล้ว เรายังได้สองเท่า เรายังได้พระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาในชีวิต เราได้ทั้งภายนอกและภายใน You know what? Uh, some people say that, uh, these blessings belong to those who are under the law. But actually, this blessing did not come first in the law. five hundred years before the law was given, there was a man named Abraham. God told him to leave his family and come to the land that he was shown. And he said, I will bless you. Your name will be great. I will make you a blessing. And we can see the blessing of God work in his life. And he, the Lord God protect him. The Lord God give him life, health, and long life. And the Lord God bless him financially.
So the blessing, so this material blessing doesn't belong to those who are under the law, because it's been given before the law was given. Amen? Some people said that um, it's for those who are under the law, but the, uh, who under the, the old covenant. But the Bible in Hebrew eight six says we have better covenant with better promises. How could our covenant be better if we do not have what they have? Huh? If they have wealth and health and we don't have it, how could our promises be better? Hmm? So we have been re- redeemed from the curse to receive the blessing. Amen? And these are yours. You can take it by faith. และสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นของคุณแล้ว คุณสามารถรับได้โดยความเชื่อของคุณ Second Corinthians eight nine they, uh, told us that Jesus became poor for your sake so that you can become rich through his poverty. Is that the Bible says that? Your Bible says that? พระคัมภีร์บอกในสองโครินธ์บทที่แปดข้อเก้า ยอม พระเยซูคริสต์ทรงยอมเป็นคนยากจน เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งมี เนื่องจากความยากจนของพระองค์ Do we need any more translation? <laughs> เราต้องการไอฉบับแปลอะไรนอกเหนือจากนี้อีกไหม ชัดไหม Is that clear? According to the Bible, we are supposed to be rich. Amen. ตามพระคัมภีร์นี้เราควรที่จะมั่งมีนะครับ And Matthew eight seventeen says Jesus bore our sicknesses and our sickness. และพระคัมภีร์ได้กล่าวต่อไปนะครับในมัทธิวบทที่แปดข้อสิบเจ็ดว่าพระคริสต์ได้ทรงแบกความเจ็บไข้ทั้งหลายและหอบโรคของเราไป
Amen.
และด้วยบาดแผลของพระองค์ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อยี่สิบสี่เราทั้งหลายจึงได้รับการรักษา นั่นคือสิ่งที่พระองค์ทำบนไม้กางเขนโดยการแบกความยากจน แบกความขัดสน แบกโรคทั้งหลายออกไปจากคุณ
Amen.
And First Peter two twenty-four says that by Jesus' stripes we were healed. So you can see from Matthew eight that Jesus bore your sicknesses and diseases on the cross. And you can see that Jesus became poor on the cross. He doesn't have any money on the cross. So that you will become rich through his poverty.
Amen.
So on the cross, he took your poverty. And then by Jesus' stripes, you were healed. On the cross, he made you healed.